สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Neuro P Talk นะครับ เป็น episode ที่ 18 นะครับนะฮะก็ต่อจากการนอนกรนเรื่องที่ episode ที่แล้วนะครับนะฮะก็ประเด็นที่จะมาพูดวันนี้ก็คือเป็นการตรวจการนอนแบบ split night นะครับนะฮะ ก็การตรวจการนอนแบบ split night นะครับ polysomnography นะครับก็เป็นการตรวจการนอนรูปแบบหนึ่งนะครับนะฮะก็จะแบ่งการตรวจออกเป็น ครึ่งๆนะครับนะฮะก็คือ ช่วงแรกเนี่ยนะครับประมาณสัก2ชั่วโมงแรกเนี่ยนะครับก็จะมีการติดนะครับคลื่นสมองแล้วก็ ติดการวัดดัชนีการหายใจนะครับนะฮะก็ติดการวัดกล้ามเนื้อนะครับนะฮะชีพจรนะครับวัดระดับออกซิเจนในเลือดนะครับนะฮะ แล้วก็ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับเพื่อทำการวินิจฉัยนะครับนะฮะ นะครับกับต่อมาเนี่ยนะครับพอ นอนไปสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วเนี่ยครับเราก็จะมีการ test นะครับโดยการใช้เครื่องช่วยเพิ่มความดันนะครับนะฮะก็เรียกว่าชื่อย่อก็คือ CPAP นะครับนะฮะ เป็นการปรับช่วยความดันว่าถ้ามีภาวะนอนกรนแบบมีภาวะหายใจอุดกั้นเนี่ยนะครับนะฮะการที่ใช้เครื่องช่วยปรับดันความดันเนี่ยนะครับนะฮะก็จะทำให้อาการที่เขานอนกรนเนี่ยดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับนะฮะซึ่งการตรวจแบบนี้ก็คือคืนหนึ่งเนี่ยก็จะได้ทั้งตรวจเพื่อวินิจฉัยนะครับกับตรวจเพื่อ ลอง test เครื่องไปเลยว่าใช้เครื่องแล้วดีขึ้นจริงหรือเปล่านะครับนะฮะก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายกว่าการตรวจธรรมดาซึ่งอาจจะต้องตรวจแยกเป็น2คืนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับผู้ป่วยรายหนึ่งนะครับที่มาตรวจการนอนแบบ split night นะครับนะฮะซึ่ง ก็จะเป็น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นผู้ชายนะครับอายุไม่ได้เยอะเลยนะครับ 30-40 ปีนะครับแต่ว่าคนนี้เนี่ยมีปัญหาว่า มีอาการปวดหัวบ่อยนะครับแล้วก็กลางวันเหมือนจะเพลียง่ายนะครับนะฮะทีนี้มันตรวจอะไรบ้างนะครับลองไปดูนะฮะ ก็ เวลาปิดไฟนะฮะ light out นะครับ สองทุ่มสิบสี่ นาทีนะครับนะฮะแล้วก็เวลาเปิดไฟช่วงเช้าเนี่ยก็เป็นประมาณ6โมงนะครับนะฮะซึ่งก็ ปัญหาคือการตรวจแบบ split night เนี่ยนะครับมันจะเป็นการตรวจการวินิจฉัยที่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างสั้นนะครับนะฮะบางคนจะกลัวว่าเอ๊ะแล้วไปนอนแปลกที่นะครับมีอุปกรณ์เต็มนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับจะหลับยากนะครับซึ่งจริงๆก็เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าการตรวจแบบ split night เนี่ยเราจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องของ sleep state เท่าไหร่นะครับหลักๆเราก็จะให้กินยาเลยนะครับนะฮะกินยาช่วยนอนไปเลยเพื่อ ให้หลับนะครับนะฮะซึ่งยาตัวที่จะให้กินเนี่ยนะครับมันก็จะ ไม่มีผลกวนกับ sleep state หรือว่ากล้ามเนื้อตรงบริเวณส่วน ต้นทางเดินหายใจส่วนบนเท่าไหร่นะครับนะฮะแต่ว่าพอเรากินยาไปปุ๊บเนี่ยนะครับผลตรงเนี้ยนะครับมันก็จะ เชื่อไม่ค่อยได้นะครับนะฮะอันนี้ก็คือใส่เครื่องไปแล้วนะครับนะฮะก็จะเป็นช่วงที่วินิจฉัยอย่างที่บอกนะครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงแรกก่อนที่จะใส่เครื่องนะครับแล้วก็ทรีทเมนต์เนี่ยก็คือใส่ช่วงเนี่ยปรับความดันไปแล้วนะครับแต่ผลตรงเนี้ยนะครับถ้าถามผมเองเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะเอามาประเมินได้นะครับนะฮะว่า คนนั้นมีหลับลึกหลับตื้นเท่าไหร่เพราะว่าเราจะให้กินยาไปก่อนนะครับซึ่งการตรวจ split night เนี่ยอาจจะไม่ได้มาช่วยในการวินิจฉัยตรงนี้เท่าไหร่นะครับ อันต่อมานะครับที่เราอยากจะดูก็คือออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนนะครับเวลานอนเนี่ยก็จะมีตัววัดนะครับนะฮะซึ่งลองดูช่วงที่เราวินิจฉัยนะครับนะฮะช่วงที่ยังไม่ได้ใส่เครื่องนะครับนะฮะ ผู้ป่วยรายนี้นะครับมีออกซิเจนเนี่ยจะอยู่ที่ 93 นะครับนะฮะ ดูออกซิเจนขณะที่ต่ำที่สุดเนี่ย60นะครับนะเฉลี่ยออกซิเจนเนี่ยประมาณ 89 ก็ถือว่าต่ำระดับหนึ่งนะครับนะฮะ ในขณะที่ถ้าเทียบว่าใส่เครื่องไปแล้วนะครับนะฮะดูใส่เครื่องไปแล้วเนี่ยออกซิเจนนะครับโดยรวมเขาจะอยู่ที่ 96 นะครับออกซิเจนที่ต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ 89 นะครับในขณะที่ออกซิเจนเฉลี่ยต่อคืนเนี่ยจะอยู่ที่ 96 นะครับนะฮะซึ่งคนเราปกติเนี่ยเฉลี่ยก็คือจะประมาณนี้นะครับนะฮะ ซึ่งนะครับ number of event นะครับก็คือ จำนวนนะครับที่มี นะครับออกซิเจนในเลือดเนี่ยต่ำนะครับก็จะสังเกตได้ว่าตัวเลขจะมีความแตกต่างกันชัดเจนนะครับพอใส่เครื่องแล้วก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับนะระยะเวลาที่ออกซิเจนต่ำกว่า 95% นะครับนะ คนนี้เนี่ย เท่าไหร่ฮะเกือบ2ชั่วโมงนะครับที่เขามีออกซิเจนในเลือดต่ำกว่าปกตินะครับต่ำกว่า90เนี่ยครึ่งชั่วโมงนะครับต่ำกว่า85เนี่ย12นาทีนะครับซึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกับว่าสมองมันจะขาดออกซิเจนไปเยอะนะครับก็ไม่แปลกเลยที่จะตื่นมาแล้วไม่สดชื่นหรือว่าอาจจะหลับลึกได้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าการที่ออกซิเจนต่ำเยอะเนี่ยหัวใจกับปอดมันทำงานเยอะมันก็จะกระตุ้นสมองให้ตื่นตัวตลอดเวลานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะไปดูดัชนีว่าคนไข้เขาเนี่ยช่วงที่เวลาออกซิเจนต่ำเนี่ยอันนี้ก็คือออกซิเจนนะครับในเลือดนะฮะเห็นไหมก็คือจาก100แล้วก็ลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับคนนี้ต่ำสุด60นะครับเขาก็จะมีปัญหาว่ามีการหายใจผิดปกติในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะมากนะครับฉะนั้นคนนี้แน่นอนว่าการที่ออกซิเจนมันต่ำเนี่ยนะครับมันสัมพันธ์กับการหายใจที่มันผิดปกติอย่างมากนะครับ อันนี้ก็คือเป็นช่วง3ชั่วโมงแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่ เรายังไม่ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่ประมาณสักตีหนึ่งจนถึงเช้าเนี่ยเราใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ จะสังเกตว่า ออกซิเจน sat ไม่ต่ำเลยนะครับนะออกซิเจนในเลือดไม่ต่ำเลยนะครับแล้วก็การหายใจขัดต่างๆเนี่ยมันลดลงไปอย่างชัดเจนนะครับนะถ้าเทียบกับช่วงที่เรายังไม่ได้ใส่ออกซิเจนนะครับนะอันนี้ก็ ไม่แปลกใจเลยนะครับว่า ทำไมถึงตื่นมาแล้วรู้สึกว่าไม่สดชื่นนะครับหรือว่ากลางวันเนี่ยมีอาการปวดหัวนะครับนะฮะ อันนี้อัตราการเต้นของหัวใจนะครับนะฮะ ก็ถ้า ช่วงที่ยังไม่ได้ใส่เครื่องนะครับจะสังเกตว่าหัวใจเนี่ยเต้นเร็วสูงสุดถึง120ครั้งนะครับหัวใจทำงานหนักมากนะครับในขณะที่ใส่เครื่องไปแล้วเนี่ย เหลือ94ครั้งต่อนาทีนะครับ หลักๆอันนี้นะครับเราก็จะมาดูว่า <coughs> คนไข้ที่หายใจผิดปกตินะครับนะเขามีการหายใจผิดปกติแบบไหนนะครับอันนี้ก็คือก่อนใส่เครื่องนะครับนะ แล้วก็อันนี้ก็คือหลังใส่เครื่องนะครับนะฮะ คำว่า obstructive นะครับก็คือมีการที่หายใจอุดกั้นนะครับโดยที่ยังมีความพยายามที่จะหายใจนะครับนะฮะในขณะที่ central เนี่ยก็คือเวลามีการหายใจอุดกั้นเนี่ยนะครับก็ไม่มีแรงหรือว่าไม่มีความพยายามที่จะหายใจให้กลับมาปกตินะครับก็คือไม่มีการหายใจเฮือกนะครับนะฮะซึ่ง จริงๆ central เนี่ยมันก็อาจจะ เกิดจากความผิดปกติตั้งแต่สมองนะครับนะฮะหรือว่าหัวใจกับปอดที่ทำงานไม่สัมพันธ์กันนะครับส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยผิดปกติไปนะครับเช่นในคนที่อาจจะมีสมองเสื่อมหรือว่ามีสมองขาดเลือดหรือมีเลือดออกนะครับหรือว่ามีความผิดปกติของสมองเนี่ยนะครับตรงนี้ก็อาจจะพบว่ามีการหายใจ ที่ผิดปกติโดยที่ไม่มีความพยายามที่จะหายใจเฮือกขึ้นมานะครับหรือว่า central apnea เนี่ยเยอะกว่านะครับนะซึ่งคนนี้จะสังเกตได้ว่าผู้ป่วยรายนี้เป็น obstructive นะครับก็คือเวลาเขามีการกั้นหายใจ หยุดหายใจเนี่ยนะครับนะก็จะมีการพยายามเฮือกหายใจขึ้นมานะครับนะจะสังเกตว่า ร้อยเป็นร้อยครั้งนะครับนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงที่เป็น หลับธรรมดานะครับนะฮะไม่ใช่หลับฝันนะครับนะ96 ครั้งนะครับนะฮะ นะครับซึ่งในขณะที่ใส่เครื่องไปแล้วนะครับนะจะสังเกตเห็นไหมว่าเหลือแค่เท่าไหร่ เหลือ8ครั้งนะครับนะฮะ แล้วก็ เฉลี่ยเนี่ยก็น้อยลงชัดเจนนะครับนะฮะ นะครับ ภาวะ apnea นะครับ apnea นี้ก็คือ ช่วงที่ไม่มีลมหายใจเข้านะครับปากหรือจะคล้ายๆว่าลมหายใจไม่ผ่านเข้าไปในปากเลยนะครับนะฮะ ทั้งปากแล้วก็จมูกนะครับนะฮะ hypoapnea เนี่ยก็คือ ผ่านเข้าไปน้อยกว่าปกตินะครับส่วนใหญ่คนนี้ก็คือถ้าไม่ผ่านก็คือ ส่วนใหญ่ก็เหมือนจะไม่ผ่านเลยนะครับก็คือค่า apnea เนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างเยอะชัดเจนนะครับพอใส่เครื่องแล้วก็ ดีขึ้นชัดเจนนะครับนะฮะฉะนั้นคนนี้นะครับนะฮะโดยรวมเนี่ยเขาก็จะมาคิดเป็น2ค่านะครับก็คือเป็น AHI กับ RDI นะครับนะฮะ AHI ก็คือทั้ง apnea แล้วก็ hyperpnea ก็คือหายใจ ไม่มีลมเข้าเลยแล้วก็หรือว่ามีลมเข้าน้อยลงนะครับนะสองอันเนี้ย มารวมกันนะครับนะฮะส่วน RDI ก็คือก็เรียกว่าเป็น respiratory effort related arousal นะครับก็คือการที่มีหายใจผิดปกติเนี่ยนะครับมันกระตุ้นให้เกิดการหายใจ หรือการตื่นตัวนะครับหรือกระตุ้นให้เกิดการเฮือกเนี่ยนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งในผู้ใหญ่เนี่ยสองค่านี้มันก็จะ ใกล้เคียงกันนะครับนะฮะซึ่งในคนนี้นะครับก่อนที่จะใส่เครื่องช่วยวินิจฉัยเนี่ยนะครับก็จะนะครับอยู่ที่ 77.4 นะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับนะก็คือเอาง่ายคือ severe หรือว่ารุนแรงมากนะครับในขณะที่พอใส่เครื่องไปแล้วเนี่ยค่าตัวนี้มันลงมานะครับเหลือประมาณหลักหน่วยเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นคนนี้เนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเขาถึงตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่นนะครับเวลาไปทำงานรู้สึกปวดหัวมึนหัวง่ายนะครับนะฮะ กล้ามเนื้อตึงง่ายนะครับนะฮะ การรักษาเนี่ยนอกจากว่าจะต้องลดน้ำหนักแล้วนะครับก็อย่างที่บอกการลดน้ำหนักเนี่ยช่วยนะครับลด ระยะการนอนกรนได้ดีพอสมควรนะครับนะจากรุนแรงเนี่ยเป็นปานกลางได้หรือจากปานกลางเนี่ยเป็นน้อยได้นะครับแต่ว่าการที่จะลดน้ำหนักเนี่ยก็คือต้องลดเยอะพอสมควรนะครับโดยเฉพาะคนที่มีน้ำหนักมากนะครับไม่ใช่ลดโล2โลนะครับอาจจะต้อง ลดถึง 10-20% นะครับเช่นสมมติคนหนัก100ต้องลดอย่างน้อยต้องลด10โลนะครับนะหรือมากกว่านั้นนะครับนะฮะ ถึงจะเห็นผลนะครับนะ การนอนตะแคงนะครับหรือหมอนที่หัวสูงหน่อยหรือว่าหมอนที่ทำมาสำหรับเฉพาะคนนอนกรนเนี่ยนะครับก็จะช่วยลดได้นะครับเพราะว่าถ้านอนหงายเนี่ยนะครับลิ้นหรือว่า กล้ามเนื้อที่มันช่วยพยุงลิ้นเนี่ยมันจะตกไปด้านหลังง่ายนะครับพอนอนตะแคงเนี่ยผลตรงนี้มันก็จะลดลงนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายถ้า ปรับ หลายๆอย่างแล้วยังไม่ดีขึ้นหรือว่ามีภาวะนอนกรนนะครับมากหรือว่า มีผลเสียกับสรีระของร่างกายแล้วนะครับนะฮะแล้วก็ อาจจะต้อง ใช้เครื่องนะครับในการช่วยปรับแรงดันนะครับเครื่องมันก็จะช่วยตีลมไปนะครับเวลาช่วงที่มีทางเดินหายใจอุดกั้นนะครับมันก็จะลดโอกาสที่ทางเดินหายใจมันจะตีบลงนะครับแล้วก็ลดการขาดออกซิเจนในเลือดช่วงกลางคืนนะครับมันก็จะส่งผลดีกับหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะครับนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับนะฮะแล้วก็หลังจากนี้ก็ อาจจะมีประเด็นเรื่องของการนอนนะครับมาพูดคุยกันอีกเป็นระยะระยะนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับผม